ค่ะอยากทราบว่าตัวUQ Max นะคะ มันสามารถช่วยอะไรได้บ้างคะ
UP Max นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะนะคะ ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ สามารถ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลและบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้นะคะ แล้วเป็นการดูแลที่แบบเป็นการดูแลได้อย่างตรงจุดนะคะ ไม่ได้ของเราเป็นการดูแลตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะคะ เพราะคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมหรือร่างกายต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ การรักษากรดไหลย้อนต้องรักษาตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของสารอาหารของเรา
คนที่มีอาการจุกเสียดแน่นหายใจไม่ออกหายใจไม่เต็มอิ่มอะค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ไหมคะ
อ๋อดูแลได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่า อาการต่างๆอะค่ะมันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะคะ เพราะกรดไหลย้อนหนึ่งเลย คนที่มีอาการจุกเสียดแน่นนะคะ ในเรื่องของระบบการย่อยไม่ดีใช่ไหมระบบการย่อยไม่ดีพอย่อยไม่ดีอะค่ะ มันจะเกิดกรดแก๊สเกินในกระเพาะเยอะๆนะคะ แล้วเมื่อมันไม่ขับถ่ายอะค่ะนะคะ มันจะทำให้กรดแก๊สอะค่ะอยู่ในกระเพาะ แล้วมันจะไหลย้อนกลับเนื่องจากว่าหูรูดกระเพาะนะคะ มันเป็นส่วนที่ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหูรูดกระเพาะพอมันเสื่อมมันไม่ปิดไม่สนิทนะคะ ประสิทธิภาพการเขาเรียก การกระชับของมันมันไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะกรดแก๊สเกินที่มีอยู่ค่ะ มันก็ไหลย้อนขึ้นนะคะพอไหลย้อนขึ้นเสร็จ บางคนมีในเรื่องของอาการจุกคอใช่ไหมคะเพราะว่ามีเยอะๆค่ะ มันจะไปทำให้เกิดการจุกคอ เพราะฉะนั้นพอจุกคอนะคะ เวลาเราหายใจนะคะ เวลาหายใจได้รู้สึกว่าไม่เต็มปอดนะคะ บางคนบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนหายใจไม่อิ่มหายใจไม่สุด เพราะว่าการหายใจอะค่ะ หายใจได้ไม่สุดกระบังลมค่ะทำให้มีอาการแบบนี้ แล้วเวลาหายใจได้ไม่เยอะค่ะ มันก็จะทำให้ในเรื่องของ ออกซิเจนในเลือดน้อยนะคะ ไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอ บางคนนะคะก็มีอาการในเรื่องของมึนหัวเวียนหัวไม่มีแรงเพราะว่าออกซิเจนนะคะสำคัญต่อร่างกาย มันไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอ มันก็ทำให้มีอาการดังกล่าวค่ะ ตรงนี้
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ มีอย.ไหมคะ
อ๋อของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทเรานะคะ มั่นใจได้มี trademark สำคัญนะคะ มีอย.ตรวจสอบได้นะคะ สามารถเอาอย.ตรงนี้นะคะ ไปคีย์ในระบบได้เลยนะคะ มันจะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สารสกัดของเรานะคะ ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดสำคัญนะคะ เราเอา trademark สำคัญในแต่ละอย่างที่จำเพาะเจาะจงที่ดูแลในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ มาใส่ในนี้ก็จะมีคร่าวๆนะคะ ในเรื่องของ trademark สำคัญจากอเมริกานะคะ เรามีสารสกัดตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยดูแลได้ถึงระดับเซลล์เลยนะคะ จะเป็นสารสกัดที่รู้จักขมิ้นชันใช่ไหมคะ เราเอาสารสกัดบางส่วนนะคะ ออกมาจากในเรื่องของ ขมิ้นชันจะชื่อว่าสารสกัดชื่อว่าโทโมโรแซคคาไรด์ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่ได้รางวัลการันตีนะคะ ได้รางวัลจากประเทศอเมริกาค่ะ ตัวนี้การันตีว่าสารอาหารของเราค่ะ ดูแลได้ถึงระดับเซลล์นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะเขาก็จะเป็นทาร์เชอรี่เมลาโทนินตัวนี้ค่ะ มันสำคัญในเรื่องของการมากระชับหูรูดนะคะ อันนี้สารสกัดตัวแรกเลยนะคะ แล้วตัวที่2ค่ะฟูโคแมกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายสีน้ำตาล3สายพันธุ์นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้นำมาในเรื่องของมันจะมี สำคัญในเรื่องของดูแลในเรื่องของ การยับยั้งนะคะ ยับยั้งเชื้อนะคะ แบคทีเรียไวรัส H. pylori นะคะ ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ มีโอกาสเป็นโรคที่เราแบบ ไม่อยากเป็นเนาะในเรื่องของมะเร็งที่กระเพาะอาหารตัวนี้จะไปยับยั้งเชื้อรักษาการอักเสบนะคะ แผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูตับนะคะ ดูแลตับนะคะ เพราะว่ากรดไหลย้อนต้องดูแลตั้งแต่ต้นเหตุ เมื่อตับดีระบบการย่อยจะดีนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ การอักเสบนะคะลำไส้และกระเพาะอาหารนะคะตัวที่2ตัวที่3ค่ะ เป็น สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะขิงขมิ้นชันใบบัวบกหรืออะไรตั้งแต่แล้วแต่ตัวนี้ไม่ใช่ใบบัวบกนะคะ ตัว ก็สารสกัดสำคัญนะคะ ในเรื่องของธรรมชาตินะคะ ซึ่งคนเป็นกรดไหลย้อนบางคนเนาะไปกินขิงชงกล้วยดิบนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่เราเอาทุกอย่างอะค่ะนำมาสกัดนะคะ ด้วยนวัตกรรมนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าของเราใน1เม็ดอะค่ะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนอาจจะสรรหาไอ้พวกนี้ค่ะ มากินเนาะไปชงกล้วยดิบนะคะ ไปกินชงขิงไปชงกระชาย แต่ตัวนี้ค่ะ ครบถ้วนหมดแล้วไม่ต้องไปสรรหามาเลยนะคะ อยู่ใน1เม็ดครบค่ะ แล้วก็เรียกว่าแบบจบอะนะคะ หยิบมา1เม็ดกลืนจบเลย ไม่ต้องไปชงไปทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะ หรือมีอาการสามารถหยิบมาทานได้เลยนะคะ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคานะคะของเรานะคะ ราคา1กระปุก 1กระปุกมี14เม็ดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ ของเราราคามาตรฐานจากบริษัทนะคะ1กระปุก890 บาทค่ะ
ค่ะแล้ว กินเราต้องกินกี่กระปุกคะเราถึงจะดีขึ้นอะไรประมาณ
ถ้าถามในเรื่องของกี่กระปุก เราไม่สามารถบอกได้ว่าต้องกินกี่กระปุก แต่ให้ความมั่นใจในเรื่องของการทานสารอาหารแล้วเราดีขึ้น เพราะการคนแต่ละคนนะคะหนึ่งเลย ร่างกายสุขภาพไม่เหมือนกัน อาการไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะดูตามอาการนะคะ ว่าอาการเขาเป็นระดับนี้ต้องทานเท่าไหร่นะคะ วันละกี่เม็ดเพราะว่า1กระปุกมี14เม็ดถ้าคนเป็นหนักๆอะค่ะนะคะ เราให้กินวันละ2เม็ดมันจะอยู่ได้7วันนะคะ แต่ถ้าคนมีอาการเริ่มต้นนะคะ รู้สึกแน่นจุกเสียดก็กินวันละ1เม็ดก็พอค่ะ มันก็จะ4มัด สารอาหารเรากินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะ เราต้องดูในเรื่องของถ้าคนที่เป็นในเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารนะคะ กินแล้วมันจะมีอาการระคายเคืองอยู่แล้ว แนะนำให้ทานหลังอาหารค่ะ แต่สำหรับตัวเองอะค่ะ จะเช็คกับลูกค้าว่ากินก่อนหรือหลังอาหาร และอีกอย่างหนึ่งนะทริคนะ ถ้าเราเจอลูกค้าแบบที่กินยาหรือแบบอะไรเยอะแยะมากมายอะค่ะนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าเขากินตรงนั้นนะคะก่อนหรือหลังอาหาร ถ้าเขากินหลังอาหารเยอะๆเราก็ให้กินตัวเนี้ยค่ะ ก่อนได้เลยเพื่อเขาเรียกอะไรเพื่อกันเขาในเรื่องของความเครียดของเขาเพราะคนเป็นกรดไหลย้อนไม่ใช่คนที่ป่วยปกตินะ มีในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะ แต่แนะนำแค่ว่าถ้าเป็นกระเพาะโรคกระเพาะนะคะ มีแผลในกระเพาะอาหารให้กินหลังอาหารค่ะ ดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ระคายเคืองเพราะว่ากระเพาะมันมีอาหารอยู่แล้ว
ดีค่ะพี่เล่ามาดูโผพอดีเลยค่ะแต่ขอไปถามแฟนถามลูกก่อนนะคะ
ได้ ถ้าแฟนนะคะ หรือใครก็แล้วแต่คนรอบตัวเรานะ ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน ตัวเนี้ย สำคัญนะ ดูแลตับนะ อย่าลืมนะ บางคนป่วยนะคะ กินยาอื่นๆนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของดีท็อกตับนะคะ ดีท็อกสารพิษต่างๆ ออกจากตับ เพราะฉะนั้นนะคะทานเพื่อดูแลสุขภาพได้ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะคะ แล้วถ้าคนดื่มก็สามารถทานตัวเนี้ยเพื่อดีท็อกแอลกอฮอล์ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือ จบครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกรดไหลย้อนก็ทานได้ทานเป็นการดูแลสุขภาพได้นะคะ แล้วสำหรับพี่นะคะ พี่ก็ไม่ได้เป็นนะคะ แต่พี่ทานเพื่อดูแล ร่างกายนะคะ บางครั้งอะค่ะมีอาการผื่นคันภูมิแพ้ต่างๆ ค่ะ ก็กินได้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นกินได้ทุกคนค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอถ่ายได้ไหมคะ